วันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะตอนเดียว รถบรรทุก รถหาเงิน รถทำเงินกับคันนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดกับคลิปนี้จัดไป มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับ กระบะตอนเดียวนะฮะเป็นรถบรรทุกรถหาเงินนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะครับ สภาพสวยเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับ เจ้าของเดียวนะฮะสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงนะครับคันนี้ Toyota Revo นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับผม แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo ตัว 2.4J Standard Cab นะฮะรถโฉมปี 2019 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันเลยคือโคมไฟนะฮะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ แล้วก็ มีสัญลักษณ์โตโยต้ามาเรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้กันชนหน้าเป็นสีดำนะครับ สีดำด้านนะฮะ รถคันนี้มาพร้อมกับล้อนะฮะเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นล้อเหล็กนะฮะ ตัวยางนี้เป็นยางปี 2020 นะครับ ยังเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะฮะจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นแบบไฟฟ้านะฮะสามารถปรับได้นะฮะแต่ยังพับไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ตัว Revo ก็ออกมาหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 2.4J นะฮะตัว Cab and Chassis นะครับ แล้วก็มี ตัว Standard มี 4x4 มีออโต้มีแบบ 5 เกียร์ 6 เกียร์นะครับผม ตัวนี้ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วนะครับคันนี้แล้วก็มีกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ เรามาดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะฮะก่อนจะไปดูส่วนอื่นๆของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถเจ้าของเดียวเลยนะครับ เราได้มานะฮะไมล์น้อยๆด้วยนะครับ ใครสนใจนะฮะไม่ควรพลาดนะครับกับรถคันนี้นะฮะ กระบะตอนเดียวนะครับสภาพสวยใหม่อย่างนี้นะฮะนานๆจะเข้ามาทีนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดู สภาพภายในของห้องโดยสารคันนี้ก่อนนะครับ ตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะแบบขนาด 40-60 นะครับ เบาะยังสวยอยู่นะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านข้างก็สามารถพับได้นะครับ เบาะสวยๆเลยนะฮะคอนโซลนะครับคอนโซลสีดำนะครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแบบคู่หน้านะครับ คอนโซลยังสวยอยู่นะฮะไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าวนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับช่องวางแก้ววางขวดน้ำนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับคันนี้สวยๆเลยนะฮะพวงมาลัยก็ยังไม่มีรอยถลอกรอยลอกเลยนะครับ มาดูเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 114,000 กิโลนะครับผม ไมล์น้อยๆไมล์สวยๆนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงที่เป็นแบบเล่น CD นะครับ FM AM CD MP3 ได้นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะฮะ ส่วนเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบ6 สปีดนะครับระบบเกียร์เป็นแบบ6 สปีดแล้วนะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูแผงประตูด้านข้างนะครับ รถคันนี้ให้มาเลยนะฮะเป็นแบบกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างก็สามารถปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ ใครหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมให้อัตราการเร่งอยู่ที่150แรงม้านะครับ ให้ดูสภาพเครื่องก่อนสภาพยังสวยเดิมอยู่นะครับ ฝากระโปรงหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะเปลี่ยนนะครับยังไม่เคยทำสีนะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับผม คานหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะครับแผ่นเพจเดิมแน่นอน 100% นะฮะเพจตรงปีนะครับปี 2019 นะครับ สภาพเครื่องยังสวยอยู่นะฮะ รับประกันการันตีคุณภาพเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ารถกระบะตอนเดียวคันนี้นะฮะกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.4J Standard Cab รถโฉมปี 2014 คันนี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่ารถคันนี้ ปีน้อยนะฮะปี 2019 รถสภาพสวยไม่ต่างจากป้ายแดงแน่นอนแถมเจ้าของเดียวมือเดียวออกห้างเลยนะครับใครที่หาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดกับคันนี้นะครับสำหรับราคานะครับราคาของคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดิมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะเรามีบริการนะครับทำสัญญาให้ลูกค้าฟรีถึงที่บ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้าถ้าไม่สะดวกมานะฮะเรามีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยให้บริการลูกค้าถึงที่บ้านนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับมี บริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะไม่ว่ารถลูกค้าเกิดเสียน้ำมันหมด แบตหมด ลืมกุญแจไว้ในรถนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการมาคอยให้ความช่วยเหลือลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั่วประเทศเลยนะฮะบริการนี้ฟรีนะครับแล้วก็ดีมากๆด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับแล้วก็ ช่องทาง YouTube นะฮะ บริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะฮะ 0877914199 นะครับเบอร์นี้สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะผมสวัสดีครับ